วันนี้จะพาไปกินเบอร์เกอร์หนึ่งกิโลที่อร่อยที่สุดนะครับ แล้วก็บินไปฝรั่งเศส และไปกินเบอร์เกอร์ที่ ed sheeran ชอบกินที่สุดนะครับ แล้วก็บินกลับมาญี่ปุ่นนะ ไปกินเบอร์เกอร์ที่ได้รางวัลอันดับ หก ของโลกเลยนะฮะ แล้วก็พาไปกินเบอร์เกอร์จากนิวยอร์กที่กำลังดังที่เมืองไทยครับ คลิปนี้ถ่ายไป สองสาม ปีแล้วนะครับ ไม่ได้ลงเพราะว่าเราก็มาเที่ยวญี่ปุ่นกันไม่ได้เนอะเอาจริงใช้เงินทำแพงมาก เราบินไปฝรั่งเศสกันด้วย พาไปดูทางลับในสนามบินนาริตะที่ถ่ายรูปสวยมาก ไปกินเบอร์เกอร์บนเขาสูงที่สวิตเซอร์แลนด์เอาไปเล่นหิมะในช่วงหน้าร้อนด้วยโอ้โหยัดมาใส่หมดเลยเทปนี้
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
กลับมาเรื่องเบอร์เกอร์ก่อนนะครับ ผมไปกินเบอร์เกอร์ร้านนี้ร้านประจำของผม มันมีเบอร์เกอร์หนึ่งกิโล เป็นเนื้อวากิว เอ ห้า นะครับ โอ้โหห้ามใจไม่ได้จริงๆ ตอนนั้นสมัยที่มาเจอ Mr Doodle นะครับ เอาบอกวาดหัวกะโหลกให้หน่อย Mr Doodle แกก็วาดให้ น่ารักจริงๆนะครับมิสเตอร์แซมคอกซ์คนนี้ใช้เงินไปหลายแสนนะครับทำคลิปขึ้นมากดไลค์ให้อันหนึงนะฮะ กด subscribe ด้วยก็ได้ขอบคุณมากเลย อ่ะ ไปดูดีกว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่นะครับเขากำลังเตรียมหนึ่งกิโลให้ผมอยู่ชิปเป๋งกินเข้าไปได้ไงวะเนี่ย
ก็อยากให้มาลองทานกันนะครับ เพราะว่า Henry's Burger นะครับ เนื้อความหอมความทอดที่เขาทอดแบบเกรียมๆนะครับ
โอ้โหของเราสามชั้นนะครับ
ใช้เนื้ออย่างดี ชีสเยิ้มๆของเขานะครับ แล้วบรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดที่ผมเคยกินมาเลยในชีวิตนะครับ
ชิปเป๋งจะอยู่ในท้องแล้วเหรออันนี้ ตายห่า
จุกมากครับ ค่อยๆ กินทั้งชีสทั้งเนื้อวากิวมันเยอะมากนะ ดูโปสเตอร์ภาพที่ผมเห็นหน้าร้านสิ มันเขียนนะเชี่ยใหญ่มากภาษาไทยด้วยนะ นี่เป็นโปสเตอร์ในร้านนะฮะ ให้เห็นว่านี่แหละครับ สิ่งที่ผมกินเข้าไปวันนี้มันแบบอิ่มจริงๆ นี่นะครับผมกินทั้งหมดคนเดียวจริงนะฮะ แต่กินแบบช้าๆเลยเพราะผมไม่ใช่นักกินมืออาชีพนะ นี่คือแบบกินไปแทบจะร้องไห้ดูสิฮะดูสิพูดประวัตินิดนึง Henry's Burger เนี่ยนะคุณเคนทาโร่เนี่ยนะเขาไปอยู่ที่อเมริกามาเจ้าของเนี่ย แล้วเขารู้สึกว่าไปกินเบอร์เกอร์ที่อเมริกามันอร่อยมากที่แคลิฟอร์เนียนะอยากกลับมาที่ญี่ปุ่นนะ มาทำให้แบบเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นแบบรสชาติที่เขาเคยกินที่อเมริกาคือเนื้อที่แบบ feeling ถึงเนื้ออร่อยๆเนี่ยนะเขาเลยกลับมาเปิดร้านร้านนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็เลือกเนื้อวากิวเกรด A เลย
วากิว เอ ไฟว์ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการหั่นที่บางพอดี
เกรดดีมากๆ เพื่อมาทำเป็นเบอร์เกอร์ให้คนได้กินกัน Henry Burger ที่ญี่ปุ่นนะมีสองสาขาครับตอนนี้ ตัดไปที่ฝรั่งเศส โอ้โห ผมไปเดินเล่นฝรั่งเศส นั่งรถไฟ นั่งกระเช้าทุกอย่างนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ไปหาร้านเบอร์เกอร์ครับ มันจะเจอไหมวะ เขาบอกมาฝรั่งเศสแม่งต้องกิน Five Guys
ถ้าไปที่ญี่ปุ่นนะฮะ Henry's Burger ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามาฝรั่งเศสนี่นะ แนะนำเลยคือ Five Guys ผู้ชาย ห้า คนไม่ใช่ Two Girl One Cup นะ นี่นะครับ Five Guys ถึงละ Five Guys
เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับ ก่อตั้งที่อาร์ลิงตันเวอร์จิเนียนะ เป็นเมืองที่ผมเรียนหนังสือเลยนะครับ มีทั่วโลกถึง พันเจ็ดร้อย สาขาเลยตอนนี้
อร่อยเปล่าอ่ะ ดูกัน จะกินน้ำที่นี่นะครับ ต้องมี คิว อาร์ code สแกนด้วยนะ เครื่องสแกน คิว อาร์ code โคกซีโร่นี่นะครับ มายองเนสยังเป็นแบบ โอ้โห ของ Five Guys เลยนะครับ เนื้อสองชิ้น สองมือสองมือ อร่อยดีนะ ผมว่าที่ญี่ปุ่นอร่อยกว่า ชิ้นหนึ่งประมาณ สามสี่ร้อย มันให้เลือกได้นะว่าจะใส่อะไรบ้าง เป็นสิบสิบอย่างเลยครับนี่ครับ Ed Sheeran มากินที่ Five Guys เลยนะครับ เห็นไหมมันอร่อยจริง
ผมไปกินร้านมิชลินสองดาวนะครับใกล้ๆหอไอเฟลเนี่ยเป็ดตัวนี้นะราคาเกือบ เจ็ดพัน บาทเลยนะครับโอ้โหถามว่าอร่อยไหมนะ อร่อยมากครับผมสั่ง lobster มาตัวแค่นี้ สามพัน บาทโอ้โห คนออกมาข้างนอกนะครับคนเต็มไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นเป็นวันชาติฝรั่งเศสครับจุดพลุสวยมากๆเลยนะครับโอ้โห สุดจริงๆไปไปญี่ปุ่นดีกว่ากลับมาที่ญี่ปุ่นนะฮะไอ Henry's Burger นี่นะครับมันอยู่อากิฮาบาระนะผมไปกินมาหลายครั้งมากเลยแต่มันย้ายไปแล้วครับมันย้ายไปที่ที่ผมเจอ Mr Doodle ครั้งแรกนี่แหละมันอยู่ DAIKANYAMA นะครับห่างจากอากิฮาบาระ แปดจุดห้า กิโลเลยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ข้างใต้ให้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะเป๊ะๆเลยไปลองกินกันได้ถ้าใครไป Tokyo นะอร่อยจริงเนื้อวากิวร้านเล็กๆนะแต่ผมว่าอร่อยมาก Shake Shack ที่มาเปิดที่บ้านเราผมก็ชอบนะไปกินมาอร่อย ผมสั่งแบบเนื้อหนึ่งชิ้นเบิ้ลเนื้อนะฮะแล้วก็เนื้อสามชิ้นทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ครับราคาก็โหดอยู่เหมือนกันนะ
อร่อยไหมล่ะ เบิ้ลเนื้อได้นะครับ นี่แบบเบิ้ลแบบสามชิ้น ในเมืองไทยผมว่ามันอร่อยสุดแล้วว่ะตอนนี้
มาลองกิน Shake Shack ที่กินซ่าดูบ้างนะนี่ พ่อหนุ่มคนนี้เล่นเพลงได้บรรยากาศมากนะครับเอาเล่นข้างๆร้านเลยนะครับเข้ามาก็เลือกกันเลยนะครับกดสั่งเลยพัวปุ๊บรูดบัตรโอ้โหเนื้อสองชิ้นทั้งหมดก็ สามพัน กว่าเยนนะครับโอ้โหบรรยากาศนะครับก็โคตรดีเลยนะครับโคตรเจริญมากแถวนี้นะคนมากินก็ชิลมากๆนะครับเป็นไงอาหารมายังอ้าวอาหารมาละ
โอ้สวยงามมากครับวันนี้
ไอชีซ่าเฟรนช์ฟรายของ Shake Shack นะผมกินที่เมืองไทยผมว่าอร่อยกว่าครับ Shake Shack นี่นะ original มาจากนิวยอร์กเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยมีสาขาเยอะที่สุดแล้วในเอเชียสิบสองสาขาเมืองไทยเพิ่งเปิดสาขาแรกนะฮะรสชาติจะสู้เมืองไทยได้ปะวะ
อร่อยหรือหิว ชอบแดงๆเขาเนี่ยอร่อยว่ะ คล้ายๆเมืองไทยนะ
อืม Shake Shack มันมีไส้กรอกด้วยนะฮะไส้กรอกที่ทำมาจากเนื้อวัวครับ beef hot dog
นี่ครับไส้กรอกเนื้อวัวดูสิมันเหมือนกินเบอร์เกอร์ในรูปฟอร์มของไส้กรอกอะครับอือ เออ
บรรยากาศรอบๆนะครับเอาหมามาได้ด้วยนะฮะฝรั่งนี่ก็ไม่รู้จักกันนะเขาก็บอกว่าโอ้โหหมาชื่ออะไรบอกว่าชื่อ Munk แล้วก็เฮ้ยตกใจชื่อคล้ายกูเลยน่ารักจริงนะครับบรรยากาศรอบๆก็ friendly แบบนี้แหละครับ
ร้านนี้นะครับ Shogun Burger นะครับได้ Japan Championship ปีที่แล้วนะและได้เป็นอันดับหกของโลกอร่อยจริงหรือเปล่ามาดูกันในญี่ปุ่นมีเป็นสิบสาขานะครับแต่ผมกินที่อากิฮาบาระครับ
Wagyu burger นะฮะลองชิมดูดีกว่าอือหือเฮ้ยเอานี้ดีกว่า
อันนี้ก็เติมท็อปปิ้งได้นะครับโอ้โหมาเกือบพันบาทละ
สั่งมาแล้วนะครับไปทำมาดูซิจะเหมือนรูปหรือเปล่าปะ
มาแล้วโอ้โห เนื้อวากิวล้วนๆนะเกือบพันหนึ่งนะอร่อยไหมมาดูกัน ใส่นี่ก่อนไม่ไหวร้อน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  ร้อนไปร้อนโอ้เชี่ยมันจะมีโลโก้นี่ด้วยนะครับนะโลโก้โชกุนด้วยนะ อืม อร่อยว่ะ มันก็ยังไม่ใช่ เอ ห้า นะยังไม่ถึง อืม อืม เนื้อสามชั้น อืม
ก็แนะนำนะครับร้านนี้แต่ผมว่า Henry's Burger อร่อยกว่าครับ ไปสนามบินนาริตะ ที่สนามบินนาริตะนะครับมันมีทางลับอันนึงที่ไม่ค่อยมีใครรู้นะมันยังมีในแผนที่เลยครับลงไปดูกันผมพาไปเหมาะที่สุดเลยนะสำหรับการถ่ายรูปที่เนี่ยสุดมากๆสวยมาก สนามบินที่มีคนอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะข้างล่างไม่มีใครสักคนเลยตลกมากวิ่งเล่นได้เลยแบบนี้ครับดูสิถ่ายรูปสวยมากเลยให้ดู
รับในนาริตะเนี่ยครับถึงละมาถึงอีกฟากหนึ่งละ มาก่อนคนอื่นเลย
เอาบินไปกินเบอร์เกอร์ที่สวิตเซอร์แลนด์กันเว้ยถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะครับนั่งรถไฟนะฮะสายที่เขาว่าสวยที่สุดเลยนะฮะวิวนี่แบบดีมากเลยนะเทพมากนะครับ ไปขึ้นเขานะครับไปกินกันบนเขา บนเขายังมีร้านหลุยส์วิตตองเลยโอ้โหสวยมากเลยเป็นไม้เลยนะตอนที่ไปเนี่ยมันหน้าร้อนนะครับผมจะขึ้นเขาไปเล่นหิมะในหน้าร้อนเห็นไหมฮะบนเขานี่หิมะไปหมดแล้วนะมีแต่ดึงยอดเขาเท่านั้นเลยขึ้นไปถึงก็ไปเจอหิมะในหน้าร้อนแล้วนะครับนี่ประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาเลยนะปีที่แล้ว ปั้นเป็นเบอร์เกอร์ก่อนอะอยากกินเบอร์เกอร์ใช่ไหมปั้นเป็นเบอร์เกอร์ก่อน ผมอยู่ที่ Glacier สามพันนะครับสูงมากๆเลยนะครับหิมะยังเหลืออยู่เท่านี้นะโอ้โหมันมีกิจกรรมข้างบนนะครับอย่างแรกนี่ที่จะพาไปดูนะคือ Snow Bus ครับนี่คนขับ Snow Bus ของผมนะหน้าหนาวมันคงสวยมากนะครับเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะได้เห็นวิวรอบๆนะครับมันดำมากนะฮะหิมะแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับนี่คือหน้าร้อนนะ
อันนี้เป็นล้อนะครับหน้าหนาวจะมีอะไรให้เล่นเยอะกว่านี้มากเลยนะครับเอาไปหาเบอร์เกอร์กินดีกว่าขึ้นกระเช้าไปมองไปทางขวาเห็นอะไรไหมครับมันคือ Alpine Coaster นะครับโอ้โหหน้าหนาวเป็นอย่างนี้เลยนะวิวสวยมากมันคือรถไฟเหาะที่เราสามารถควบคุม speed ได้เองนะครับจะเข้าโค้งเนี่ยจะเร็วหรือช้าเราควบคุมเองได้หมดเลยนะสนุกมากผมเล่นไปสองรอบเลยครับ
แต่ทางที่ผมไปขึ้นเขาเนี่ย Gstaad นี่นะมันมีร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังครับคุณมิ้นเป็นคนแนะนำผมมาร้านนี้ชื่อ Wally's นะครับอยู่ที่ Gstaad อร่อยมากใช้ได้เลยล่ะ
โอ้ นี่ชีสเบอร์เกอร์เหรอครับ
อือหือ
ใช่ค่ะชีสเบอร์เกอร์จาก Wally's ค่ะ
นี่คุณมิ้นมาให้ทานเลย
ขอบคุณครับ
ร้านนี้เก่าแก่มาก
ขอบคุณครับทุกวินขอบคุณมากครับโอ้โห
ค่ะ <laughs> Enjoy นะคะ
ขอบคุณมาก
ยืนกินอยู่ข้างถนนยืนกินอยู่โอ้โหรถสลอยจะเฉียวตูดเอาดูดิอือหือ นี่นะครับเบอร์เกอร์ก็หน้าตาไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะครับประมาณสิบห้าฟรังก์สวิสก็ประมาณเกือบห้าร้อยบาทครับ
เห็นหมีไหมอ่ะ เห็นหมีไหมมาสวิสต้องเห็นหมีนะฮะ เพราะเขาไปอาบน้ำกัน
บินกลับไปญี่ปุ่นอีกทีนึง หลังจากที่ไม่ได้กิน Henry's Burger มาสามปีนะฮะติดใจนะว่ามันเป็นยังไงร้านมันเป็นยังไงมันโอเคไหมมันอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า
ปะ นี่อยู่ Shibuya นะฮะกำลังจะไปกิน นี่ครับผมอยู่แล้วฮะ DAIKANYAMA เนี่ยนะฮะตรงนี้คือว่าเป็นย่านที่มีแต่ของเจ๋งๆนะนี่เฮนรี่อยู่นี่ฮะ ร้านอยู่นี้ร้านอยู่นี้ พอถึงแล้วเว้ยมี art gallery มี museum เยอะตรงนี้ เชี่ยย้ายมาอยู่นี่นี่เอง นี่นะครับ ก็มีไอ้เชี่ยใหญ่มากอยู่นี่นะไอ้ตัวนี้แหละผมเคยพิชิตมาละ โอ้โหป้ายเดิมยังมีอยู่เลยนะฮะนี่ดูนะครับป้ายเดิมยังมีอยู่เลยนะฮะ หน้าเป็นเบอร์เกอร์แล้วครับ ร้านนี้ครับโคตรคับแคบนะฮะเหลือแค่สี่ที่เนี่ยทั้งร้านมีแค่สี่ที่นะครับโอ้โหเมื่อก่อนจะมีเยอะกว่านี้นะเมื่อก่อนมันจะมีชั้นบนนะฮะมีประมาณแบบนั่งได้สิบยี่สิบคนนะเต็มที่ตอนนี้ร้านมาอยู่แค่เหลือแค่สี่ที่นะ เฮ้ย โคตรพรีเมียมน้อยไปไหนวะมีแค่สี่ที่
นี่แหละครับโอ้โหทอดเนื้อวากิว เอ ห้า ตรงนี้เลยเสียงมัน sizzling มากแล้ว นี่นะครับผมก็สั่งแบบเนื้อสามชิ้นเลย นะ น่ากินมากดูสิ โหสีสวยมากเลยนะครับ อร่อยเหมือนเดิมไหมจะอร่อยเหมือนเดิมไหมหลังจากที่ไม่ได้กินมาสามปี
นี่แหละครับอันนี้ก็ชิ้นประมาณ สองพัน กว่าเยนนะ สองพัน กว่าเยนก็โอเคห้าหกร้อยเป็น A วากิว เอ ไฟว์ นะฮะหลังจากไม่ได้กินมาสองปีนะฮะ ร้อนชิเป๋ง ไปกินมาทั่วโลกแล้ว เฮนรี่เป็นยังไงต่อ
Going on inside their head.
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，转个当朝，当朝。
พอเนื้อเป็น เอ ไฟว์ เนี่ยนะ แบบอื่นเทียบไม่ติดวะ ได้กินละออกมานั่งข้างนอกละอร่อยเหมือนเดิมไหมนะฮะผมว่าเราเปลี่ยนไปมากกว่าเราโตขึ้นแล้วก็หลังจาก สองสาม ปีที่ผ่านไปเราได้กินอะไรอร่อยๆมาเยอะเบอร์เกอร์อร่อยๆก็เยอะมากเดี๋ยวนี้นะก็ยังแนะนำให้มาอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเบอร์เกอร์ในดวงใจหนึ่งเป็นประสบการณ์ที่แบบว่ามี เอ ห้า ให้กิน หกพัน กว่าเยน พัน สองพัน บาทคุณได้กิน เอ ห้า หนึ่งกิโลสรุปก็คือว่ามันก็ยังอร่อยอยู่ก็ถือว่าเป็นเบอร์เกอร์หนึ่งกิโลวากิว เอ ห้า ที่ดีที่สุดเลยที่เคยกินมานะครับก็ว่า Henry Burger Henry's Burger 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 กินจนแม่งหน้าเป็นเบอร์เกอร์ละ
ถ้าถามว่าทำไมต้องกินอะไรแบบนี้นะฮะผมอยากจะลองเหมือนกันว่าของที่ผมชอบที่สุดอร่อยที่สุดกินในปริมาณที่แม่งเวอร์ขนาดหนึ่งกิโลเนี่ยเป็นยังไง ทำให้เราขายอยากไหมสุดท้ายนะฮะเข็ดแค่วันนั้นแหละวันรุ่งขึ้นก็รู้สึกอยากกินอีกนะครับเพราะมันอร่อยจริงๆถ้าดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะฮะไม่รู้จะขออะไรละขอบคุณมากครับไปละทำตั้งสองปีอะคลิปนี้โอ้โหอะไรวะ
โอ้โหดูสิชิ้นนี้กินไปได้ไงวะเชี่ยใหญ่มากกินเสร็จนี่เดินไม่ไหวแล้วครับเอาลากพี่กลับไปด้วยปะ โอ้ย
สับไข่สับไข่สับไข่ให้ด้วยนะคะ